ก่อนอื่นต้องมองว่า ตอนใครทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมากๆนั้น คือรูปแบบหนึ่งของการโดนทวงหนี้ เมื่อมองอย่างนี้ คุณจะเต็มใจให้อภัย และทราบชัดจากความเบาใจ ว่าหนี้เก่าได้ถูกชำระแล้ว อาจต้องผ่อนส่งหลายครั้ง หรืออาจเหมารวบเบ็ดเสร็จในครั้งเดียว สรุปคือ เมื่อถูกทำให้แค้น แล้วไม่คิดแก้แค้น เรียกว่าเป็นการใช้หนี้ คุณเลือกไม่ได้ที่จะต้องพบกับคนเลว แต่เลือกได้ที่จะไม่เลวตาม คนเห็นแก่ตัวมักฝากความเจ็บใจไว้กับคุณ แต่คุณเลือกได้ว่าจะเก็บไว้หรือปล่อยไป คนไม่ดีกระตุ้นความคิดไม่ดีขึ้นในหัวคุณ มีแต่คุณที่ตัดสินใจคิดดีเอง หรือคิดไม่ดีตาม เพื่อเพิ่มคนไม่ดีขึ้นอีกราย เป็นไปไม่ได้ที่จะอภัยศัตรูขณะถือความเกลียดเป็นมิตร แต่เป็นไปได้ที่จะอภัยมิตรขณะถือความเกลียดเป็นศัตรู ที่สุดของการล้างแค้นคือการรบกับความมืดในใจต่อ ทั้งก่อนและหลังการแก้แค้น สิ่งที่ตกค้างอยู่ในใจเรามากที่สุดคือความเกลียด ความมืดดำอันเกิดจากความเกลียด จะทำให้คุณพร้อมสร้างศัตรูใหม่ขึ้นมาได้ตลอดเวลา อย่างน้อยศัตรูใหม่นี้คืออารมณ์ร้ายของตัวเอง อารมณ์ร้ายที่จะตามรบกวนคุณไม่ให้เป็นสุข จะต่อสู้ก็ยาก จะไล่ไปก็ยาก วิธีแก้แค้นที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่ทำให้ใครตาย แต่เป็นการทำให้ความเกลียดจางหายไปจากใจเราเอง ขอขอบคุณคำสอนจากดังตฤณ และภาพประกอบสวยๆจากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ เที่ยวทานธรรมขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ